ต่อไปเลย
ทำไมอย่ามองนานหน่อย
อย่าทำอย่างนั้น ลูกค้ามาแล้วสวัสดีค่ะ
กล้องยังไม่ได้กดเลย
เหรอ <laughs> นี่รีบ มาแล้วมาแล้วเสื้อกีฬาวันนี้ลงให้อีกแล้วค่ะใครจะเอารีบเอานะพี่หมดแล้วหมดเลยไม่มีแล้วนะ ราคานี้นะ 3,500 บาทค่ะ ใครยังไม่ได้สั่งสั่งเลย ผ้ากีฬาผ้าบางผ้าไดฟิต นะคะ รว
อืมใส่ใส่เลยครับ
มชายหญิงนะคะ อันนี้คือยังไง
นะ ว่า
บอลอะไรวะ
นะ
เชลซี
ฮะ
เชลซี
นี่เหรอ
โอ้ตายแล้ว
3,500ครับผมใครมาแล้ว อยากได้รับได้นะ รวมกีฬาเลยค่ะรวมชายหญิงนะคะ เสื้อกล้ามแขนสั้นแขนยาว เสื้อกล้าม เสื้อกล้ามเสื้อกล้ามนะคะ เสื้อกล้ามค่ะ
เหนียว
ใครรับลูกรีวิวแจ้งได้เลย กล้าม เสื้อกล้าม แขนยาว สั้นแขนยาวคอปก มีหมดเลยนะคะ
ใช่พี่
ใครรับรีวิวแจ้งได้นะลูกค้านะ
อืม
มาค่ะ
เจ็บคิว
พี่หนูเซลล์ 3,500พี่ตาลมันปกติมัน 6,200 อ่ะ แต่มันเป็นสต็อกเก่า หนูก็เลยเซลล์อันนี้มันเป็นเสื้อบอลนะเชลซีแต่ว่ามันลอกนิดนึงอ่ะ
เสื้ออีกตัวเหนียวบอลบ้างไม่รู้
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
อันนี้ก็น่าจะบอลบ้าง หนูแยกไม่เข้า
ใครจะรับมาเลยพี่ตาลงานดีงานดีหนูล้างสต็อก ไปครับ ล้างสต็อกค่ะ ปกติขายอยู่ 6,200 พี่มันเป็นเกรด A แต่พอมันเป็นสต็อกเก่าไงหนูก็เลยเอามาเซลล์ มีเป็นร้อยลูกนะแต่ตอนนี้เหลือแค่ประมาณ30กว่าละ มีเป็นร้อยลูกพี่แต่ตอนนี้เหลือแค่30กว่าไปไวมาก ใครจะเอารีบเอาครับผม ลูกหนึ่งอ่ะ45โลนะเท่าไหร่นะ250ตัวบวกลบอ่ะ ประมาณ250ตัวบวกลบ ใส่ไม้แขวนมาเลย ใครรับรีวิวแจ้งได้เลยครับ นี่ ฮึบ ฮึบ นี่ แชมป์ ไซส์รวมนะคะ S M L XL ครับผม กล้ามกล้าม เสื้อกล้ามค่ะ รับรีวิวโอเคค่ะคุณพี่พี่อะไรเนี่ย ถุงเงินถุงทองพี่ถุงเงินถุงทองค่ะขอบคุณค่ะ เสื้อกล้ามค่ะ
อืมครับ
เสื้อกล้ามนะคะพี่เนี่ยหนึ่งกระสอบก็จะมีรวมเหมือนที่หนูแจ้งเลย เสื้อกล้ามก็มาค่ะ
โอ้โหถ้าได้ตัวนี้ไปแสมก่อนเรียบร้อยเลยนะนี่
ทำไม
คุณ
แขนสั้นแขนยาวนะคะ
เนาะ โอ้โห ฮาวาน
พี่เสียดายมันออกไปแล้ว
สวยจัด เออ
เหรอ <laughs> มันไปแล้ว
อ้าวไปยัง ไปไม่
โชว์ได้ปะเนี่ย
ไม่รู้กัน
เฮ้ยแต่สวยอะ
สวยนะ
ไฮนิเก้น
เออ
พี่อะไรนะพี่ถุงเงินถุงทอง เสื้อกล้าม ใครจะสั่งรีบสั่งเลยนะพี่เหลือ30กว่าลูกเท่านั้น ประมาณ250ตัวบวกลบค่ะพี่น้ำหนัก45โลค่ะ ยกมาเลยก็ได้นะ เป็นผ้าบางนะคะ ผ้าไดฟิตพี่ผ้ากีฬา รวมชายหญิงนะคะ รวมแบบ
ไอ้ส้ม
รวมไซส์ มีคอปกด้วยนะคะ
เลือก
อัน ใครสั่งของนะคะทักเลยส่งวันนี้นะพี่นะ รุ่นเนี้ยคือหมดแล้วหมดเลยนะพี่ไม่มีให้แล้วนะคือมันเป็นงานเคลียร์สต็อกนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยขายอยู่ 6,200 พี่ลูกค้าสั่งประจำ ที่ใส่นี่ไว้ยกมาเลยนะ
อืม
มีแบรนด์ให้ลุ้นนะคะลูกค้าไปคัดหัวผ้าคัดหางผ้าแยกทำกำไรได้เลยนะคะ
อืม
1กระสอบมีทั้งหัวผ้าหางผ้ากลางผ้านะคะ หัวหางกลางมีนะคะนี่ รีวิวส่งฟรีไหมรีวิวส่งฟรีให้ไปเลยพี่ รีวิวส่งฟรีให้ไปเลย คือ จริงๆอ่ะถ้าโปรแล้วจะไม่ได้ส่งฟรีหรอกแต่ไม่เป็นไร ให้ไปเลยค่ะพี่
อืม
ใช่ปะ ใครจะสั่งลูกใหม่สั่งได้เลยพี่ 3,500 หาที่ไหนไม่ได้แล้วราคาเนี้ย 3,500 ไม่มีแล้วนะ 3,500 ค่ะพี่ โปรโมชั่นนะคะ เคลียร์สต็อกพี่ พูม่า ลดล้างสต็อกค่ะพี่ 3,500 ค่ะ เสื้อปั่นจักรยานป่ะคะนี่ เหมือนเสื้อปั่นจักรยานเลย 3,500 บาทค่ะเสื้อกีฬารวมนะคะแชมป์ รวมชายหญิงเด้อ อันเดอร์แขนสั้นแขนยาว มีหมดนะคะดาร์ทค่ะ
อืม
คอปงคอปกรวมนะคะ เสื้อกล้ามค่ะ เดอะนอตค่ะพี่ตัวนี้เดอะนอตค่ะ แขนยาวค่ะ อยู่ดีก็มืดมาเลยคุณพี่เจอ สั่งของกันได้เลยคุณพี่ของลงเมื่อเช้า เพิ่งลงใหม่ๆเลยค่ะนี่คอปกสวยๆ ใส่สบายนะคะผ้าใส่สบาย under ค่ะ แชมป์ค่ะ คะไซส์นะคะ น้องเอาอะไรมา นี่คอปกไนท์ค่ะ ไนท์ครับผม อันเดอร์ รวมชายหญิงนะจ๊ะนี่จ้ะ อยู่ดีๆจะปิดไฟกันทำไม <laughs> พี่หมดแล้วหมดเลยนะ ยังไม่ถึงอาทิตย์เลยหนูขายไปประมาณ50-60 ลูกได้เลยนะนี่ ไวมาก ไหนค่ะ นี่หรอเสื้อกล้าม สวย ส่งวันนี้นะพี่นะ ใครโอนเลยส่งเลยโหไนท์
ไม่สร้างหัวรู้ว่า
สวูด บิ๊กสวูดหน้าหลังเลยพี่ไนท์ตอนนี้ เดี๋ยวยืมใส่หน่อยแล้วกัน
NBA
เหมือนไหม <laughs> นี่ หน้าหลัง กล้ามค่ะ
อันนี้ก็บอลนะ
เสื้อ ไนท์ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่
ไม่เห็น
ใครจะเอาเสื้อกีฬาไปติดร้านเลย พี่อยู่พระราม2ถึงได้เลยพี่หนูส่งให้ได้เลยอยู่ในกรุงเทพอ่ะ ถ้าพี่ต้องการใช้ของวันนี้หนูส่งของให้วันนี้ได้เลยนะ
เล่นถึง
เฮ้ยสวยจังอันเดอร์
ยังไม่ถึง
สั่งอะไรดีคะคุณพี่สั่งได้เลยนะ ส่งให้ได้เลยค่ะอยู่ในกรุงเทพอ่ะ <laughs> มีประเภทเดททำงานเดทเหรอคะเดทมีเป็นเดทคอตตอน 7,500 ค่ะพี่ ฉันจะไปแข่งบอลไงเธอจะไม่รู้เหรอเนี่ยฉันไปแข่งบอลนะ เธอดูก่อนนี่ คุณพี่ลองขอดูรีวิวเปิดกระสอบได้นะเดทคอตตอน
ต้น
นี่ค่ะ โอ้โหใครปิดไฟอะ3,500หมดแล้วหมดเลยอันนี้ MB เนี่ย
อืม อืม
3,500ปกติขายอยู่ 6,000 กว่านะพี่ มันเคลียร์สต็อกอะล้างลดล้างสต็อกมันเป็นสต็อกเก่าก็เลยเซ็ง NB นะคะ
ไปห้อย
ป้ายห้อยอยู่เลยค่ะตอนนี้ยังไม่ได้ใส่เลย หนึ่งกระสอบได้ประมาณ250ตัวบวกลบคุณพี่ สีเหลือง คะไซส์นะคะ under ป้ายจรวดเกรด A พี่หนูจะบอกเลยนะที่จริงอ่ะงานเขาคือเกรด A หนูขายอยู่ 6,200 แต่มันเป็นสต็อกเก่าคุณพี่นึกออกไหมมันเป็นสต็อกเก่าหนูเลยเซลคือจริงๆอ่ะหนูคิดว่าของมันหมดไปนานแล้วหนูเลยแบบ ไม่ได้เอามาขายเลยแต่ เคลียร์สต็อกแล้วไปเจอมา มันเป็นสต็อกเก่าไงหนูก็เลยเคลียร์ให้ไปเลยราคานี้ 3,500 พี่ขอดูรีวิวอันเก่าได้เลยหนูขายอยู่ 6,200 ค่ะ ปีที่แล้วอ่ะหนูขายอยู่ 6,200 ป้ายนี้เลยจรวดชมพู Under คือเคลียร์สต็อกอ่ะพี่มันหมดแล้วหมดเลยเอาง่ายๆเลยคือ
อืมสวย
ใครเอาเอาเลย
วินเทจอยู่
คอปก under พี่คัดหัวผ้าเนี่ยสมมตินะลูกหนึ่ง250 ตัวบวกลบนะ
อืม
พี่คัดสัก100ตัวเนี่ยขายตัวละ สมมติขายตัวละ60 บาทนะก็ 6,000 แล้วนะ หางผ้า กลางผ้าอีกสัก50ตัวขายตัวละ30 บาทเงี้ยก็ได้อีก 1,500 แล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
งงมากเลย
มาแล้ว
คือ หางผ้าเนี่ย จะแถมจะบริจาคไปเลยก็ได้นะคุณพี่นะเพราะว่าหนูให้ราคานี้แล้วมัน
เดี๋ยว ที่ไหนดีถาม ที่ไหน
3,500 แล้วนะคุณพี่นะ
ที่
เนี่ยอย่างเงี้ยใครบอกโอ๊ยเป็นอย่างนี้ขายไม่ได้ก็แถมไปเลย5 บาทก็ได้10 บาทก็ได้เสื้อกล้ามอ่ะ รับหนึ่งได้เลยคุณพี่ทักแชทได้เลยแต่จริงๆมันเป็นของผู้หญิงมันขายได้นะใส่กีฬา
เกมบอล บอล
ทีมไหน
ไม่รู้ไม่รู้จักแต่บอลนั่นแหละ
เสื้อกีฬาเนี่ยพี่
อืมสวยนะตัวนี้
ใครจะเอาไปขายรีบเอาเลยหมดแล้วหมดเลยหนูบอกเลยนะ เนี่ยคอปกค่ะ
ให้ BF
รวมกีฬาทุกอย่างอันนี้น่าจะเป็น feel แบบใส่แบบออกเอ้ยปั่นจักรยาน เสื้อปั่นจักรยานพี่เนี่ยมีกระเป๋าตรงเนี้ย สองข้าง
เนี่ย
เสื้อปั่นจักรยาน
อืม
อันนี้ก็ใส่วิ่งใส่ออกกำลังกายในฟิตเนสเนี่ย
อืมอืมอืม
เนี่ย รวมหมดเลยนะคะรวมหมดเลยนะ
รวมกีฬานะพี่ไม่ใช่รวม
รวมใช่ รวมกีฬาครับผม
กีฬาบอล
เอเซ ไม่ใช่เสื้อบอล
รวมกีฬาพี่ไม่ใช่รวมกีฬาบอล
บางคนว่าเอ๊ะกระสอบเสื้อบอลหรือเปล่าไม่ใช่ ไนท์ค่ะพี่ นี่เลอะนะซักเอานะคะ เลอะเปื้อนซัก คลีนเอานะคะ
นี่ก็ไหน
ไนท์
นี่คอปกไหน
ไนกี้ไนกี้ บางตัวป้ายห้อยยังไม่ได้ใส่นะคะ ไนท์อีกแล้ว ใครจะเอานะคะทักเลยพี่เอาไปซักอ่ะมันจะใหม่ขึ้น ด้วยความที่มันโอ๊ยโทษ
อืม
มันเป็นสต็อกเก่าไงมันก็จะแบบผ้ามันจะไม่ฟูเลยพี่ต้องเอาไป ซักก่อนนะคะ ซักเนี่ยผ้ามันฟูขึ้นมันจะดูสวยขึ้นอีกเยอะมากเลยนะกระสอบนี้หมดเลยเหรอ
โฟรัม
มีทั้งชายและหญิงนะคะ
ภาพพิมพ์ว่าอะไร
3,500คุณพี่ราคาโปรโมชั่น ปกติ 6,200 นะคะ
อืมนี่ บางสวยอยู่
กีฬาค่ะพี่รวมค่ะ เนี่ยผู้หญิงใส่ออกกำลังกายใส่วิ่งรวมชายหญิงนะคะ45 กิโลประมาณ250ตัวบวกลบพี่กระสอบ45กิโลนะคะ กีฬารวมค่ะ แขนสั้นแขนยาวเสื้อกล้ามรวมหมดเลยนะคะ รวมคอปก ผ้าไดฟิต เป็นมือสองของแท้มือสองค่ะพี่ มันเป็นกระสอบที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะกระสอบตู้ US นะลูกค้านะกระสอบตู้ US นะ ไม่ใช่ตู้จีนไม่ใช่เกาหลีไม่ใช่ญี่ปุ่นนะคะตู้ US นะจ๊ะ สั่งได้เลยนะถ้าชอบสั่งได้เลยค่ะ เนี่ยหนูรีวิวให้ชมสดๆเลยคุณพี่
น้องแค่
ให้ดูทั้งลูกเลยนะให้ดูทุกตัวดูหมดเลยอุ๊ยสวย คอปก เนี่ยใส่ฟิตเนส สั่งแล้ว ฟิตเนสออกกำลังกายได้หมดนะคะ แขวนข้างหลังค่ะ เอาอะไรอ่ะ โอ้โห มันเป็นกระสอบนำเข้าอ่ะลูกค้าเราก็ต้องไปลุ้นเอานะ แต่รู้ว่าตู้ US เราไป คัดแยกอีกทีนะคะเพราะว่ากระสอบเนี่ยนำเข้าไม่ผ่านการคัดเลยลูกค้า อัดมาจากต่างประเทศเลยนะคะ นำเข้ามายังไงเราก็ขายไปแบบนั้นเลยไม่คัดเลย มีการคัดเลยนะจ๊ะ อย่างลูกค้าซื้อกระสอบใหม่ไปลูกค้าก็ได้เปิดคัดเป็นคนแรกเลย นี่ราคาโปรนะลูกค้าเราไลฟ์สดแล้วหมดเลยแจ้งแล้วนะ ใครจะซื้อได้เลย มีทั้งคอปกมีทั้ง คอกลมนะจ๊ะ ก็คัดไปแยกกันอีกทีลูกค้า หัวผ้าหางผ้ากลางผ้า ลมแรง พัดลมให้หน่อยเนี้ยพัดลมให้หน่อย
เหนียว
ลมให้หน่อยมั้ง
อื
พัดลมพัดลม
ม ห้ารอบ
ลมพัดไปหมดเลย
หกรอบเจ็ดรอบก็ไม่ได้ยิน ก็ใช่ยังไง
กินกาแฟเยอะไป
เอ้ยสองแก้วแล้ว โอ้โห
กินกาแฟเช้ากลางวันเย็นพี่มีใครกินกาแฟแบบ น้องเหมียวหนูบ้าง ไหมพรมผ่าหน้ามีค่ะรับพี่ยุพาจะได้กระสอบใหม่นะ
จะกิน
กระสอบใหม่นะคะกระสอบรีวิวขายแล้วนะ ไหมพรมผ่าหน้ามีเป็นคาร์ดิแกนบางค่ะลูกค้าทักมาขอดูรีวิวได้เลย คาร์ดิแกนบางนะคะ โชว์ให้ดูทั้งลูกนะคะลูกค้าดูจบแล้วตัดสินใจได้แล้วสั่งได้เลย เอาเลยไปแขวนก็ถือ เขาเป็นไร
อืม
ไม่เหมือนหนีได้อีกแล้วอ่ะ
วันนี้ไนกี้กันยูวีด้วย
ลูกค้ารีบสั่งนะเดี๋ยวจะส่งวันนี้แหละ
บัว ไนกี้กันยูวี
อะไรอ่ะ ส่วนมากก็จะออกเป็นแบรนด์กีฬาทั่วๆไปนะคะ แบรนด์กีฬาทั่วๆไปเลยคุณพี่ พี่ถุงเงินถุงทอง ที่คัดหัวผ้าอย่างที่หนูแจ้งอ่ะคัดหัวผ้าได้สัก100ตัวขายตัวละ60 บาทเนี่ยก็ 6,000 แล้วนะคุณพี่นะ ที่เหลือตัวไม่ค่อยสวยอ้าว20 บาทก็ได้นะคุณพี่นะอีก100 กว่าตัวตัวละ20 บาทก็ได้นะคะ30 บาทอะไรอย่างเงี้ยคัดแยกเอานะ มาค่ะ จะพาไป แคปนะเพราะใคร สั่งก็จะได้เป็นกระสอบใหม่แล้วนะคะกระสอบรีวิวลูกค้าทักแล้วเนาะ แบรนด์มีให้ลุ้นนะคะพี่เป็นกระสอบไม่ใช่แบรนด์ล้วนนะแบรนด์ต้องลุ้นทุกกระสอบออกมากออกน้อยแล้วแต่ลูกนะคะ งานโปรโมชั่นนะคะลูกค้าใครสั่งได้สั่งเลยของมีจำนวนจำกัดนะคะ